เอาละครับ วันนี้มีเรื่องใหญ่ในแวดวงการเงินโลกมาคุยกันครับ จีนมหาอำนาจทางเศรษฐกิจที่เราคุ้นเคยกันดีกำลังทำการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ครั้งสำคัญเลยนะครับ เกี่ยวกับเงินทุนสำรองมหาศาลที่เขามีอยู่ เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า เอ๊ะทำไมเขาถึงทำแบบนั้น แล้วการขยับตัวครั้งนี้มันกำลังส่งสัญญาณอะไรถึงอนาคตการเงินของโลกเราบ้าง เรื่องนี้เริ่มต้นจากตัวเลขที่ต้องบอกว่า โอ้โห น่าตกใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าการถือครองสินทรัพย์สำคัญอย่างหนึ่งของจีนเนี่ย มันลดฮวบลงไปอยู่ในระดับที่ต่ำที่สุดในรอบเกือบ 2 ทศวรรษ ย้ำว่า 17 ปีเลยนะครับ และสินทรัพย์ที่ว่านั้นก็คือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนั่นเองครับ คือจากข้อมูลล่าสุดเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วเนี่ยแสดงให้เห็นเลยว่า จีนถือพันธบัตรสหรัฐเหลืออยู่แค่ประมาณ 680,000 ล้านดอลลาร์เท่านั้นเอง ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ลดลงอย่างน่าจับตามองมากๆครับ การที่ตัวเลขมันลดลงมาต่ำสุดนับตั้งแต่ปี 2008 เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆครับ แต่มันคือการเคลื่อนไหวทางการเงินที่ผ่านการคิดมาอย่างดีแล้ว ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่าเบื้องลึกเบื้องหลังการตัดสินใจครั้งนี้มันคืออะไรกันแน่ ถ้าจะให้พูดแบบเข้าใจง่าย ๆ เลยนะครับ ก็คือจีนกำลังค่อยๆ ถอยออกมาจากการเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ของสหรัฐ ซึ่งการกระทำแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากๆ ว่า พวกเขากำลังจะเปลี่ยนทิศทางนโยบายการลงทุนในเงินทุนสำรองระหว่างประเทศของตัวเองแล้วล่ะครับ คำถามสำคัญตัวโตๆที่ตามมาเลยก็คือ แล้วทำไมล่ะทำไมจีนถึงตัดสินใจเปลี่ยนแปลงพอร์ตการลงทุนที่สำคัญขนาดนี้ มันเป็นแค่การปรับกลยุทธ์ธรรมดาธรรมดาหรือว่ามันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นกันแน่ ในเรื่องนี้เนี่ยบรรดาผู้เชี่ยวชาญเขาก็มีมุมมองที่น่าสนใจอยู่ 2 ทางหลักๆ เลยครับ ที่พอจะอธิบายการเคลื่อนไหวทางการเงินครั้งใหญ่ของปักกิ่งในครั้งนี้ได้ มุมมองแรกเลยนะครับ ซึ่งเป็นเหตุผลในเชิงกลยุทธ์แบบเป็นทางการหน่อย เขาก็มองว่านี่คือการเคลื่อนไหวที่ผ่านการคำนวณมาอย่างดีแล้ว เพื่อกระจายความเสี่ยงของสินทรัพย์ออกจากเงินดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็ไปเพิ่มความมั่นคงโดยรวมให้กับเงินทุนสำรองของประเทศเขานั่นเองครับ ทีนี้มาถึงมุมมองที่ 2 อันนี้แหลมคมแล้วก็น่าสนใจมากๆครับ คือมีนักเศรษฐศาสตร์ที่เปรียบเปรยแล้วว่าหนี้มหาศาลของสหรัฐเนี่ยมันไม่ต่างอะไรกับแชร์ลูกโซ่เลยนะ คือต้องคอยหาเงินใหม่ที่ก้อนใหญ่กว่าเดิม มาโปะหนี้เก่าไปเรื่อย ซึ่งจีนก็จะมองว่าไม่อยากจะเล่นเกมที่เสี่ยงแบบนี้อีกต่อไปแล้ว ในขณะที่จีนกำลังถอยออกจากพันธบัตรสหรัฐเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับ แต่กำลังหันไปลงทุนอย่างหนักเลย ในสินทรัพย์อีกประเภทหนึ่ง ซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่ต้องบอกว่าคลาสสิกมากๆ แล้วก็จับต้องได้จริง ๆ นั่นก็คือทองคำครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่การซื้อแบบครั้งสองครั้งแล้วก็จบนะครับ ธนาคารกลางของจีนเนี่ยเขาทยอยซื้อทองคำเพิ่มเข้าคลังสำรองของตัวเอง มาเป็นเวลาถึง 14 เดือนติดต่อกัน โอ้โห มันสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในทิศทางใหม่นี้แบบชัดเจนมากๆเลย ถ้าดูข้อมูลที่เป็นรูปธรรมเลยนะฮะ ก็คือณสิ้นปีที่ผ่านมาเนี่ย จีนมีทองคำอยู่ในคลังสำรองเพิ่มขึ้นเป็น 74.15 ล้านออนซ์ ซึ่งเป็นการสะสมที่ต่อเนื่อง แล้วก็มีนัยสำคัญมากๆครับ แต่เรื่องที่น่าสนใจไปกว่านั้นอีกนะครับ ก็คือพอเราลองมองภาพที่มันใหญ่ขึ้น มองในระดับโลกเนี่ย จะเห็นเลยว่าการเคลื่อนไหวของจีนครั้งนี้ ไม่ได้เป็นไปตามกระแสโลกเลยนะครับ แต่กลับเป็นการเดินสวนทางกับประเทศมหาอำนาจอื่นๆ แบบชัดเจนเลย ดูจากตารางนี้จะเห็นภาพชัดเจนมากครับ ลองดูข้อมูลสิครับ ในขณะที่จีนกำลังเทขายเป็นว่าเล่นเนี่ย พันธมิตรสำคัญของสหรัฐอย่างญี่ปุ่น กลับเพิ่มการถือครองเป็น 1.2 ล้านล้านดอลลาร์ หรือแม้แต่สหราชอาณาจักรก็เพิ่มขึ้นเป็น 8 แสนกว่าล้านดอลลาร์เหมือนกัน ดังนั้นประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้แหละครับ คือการตัดสินใจของจีนเนี่ยมันสวนทางกับแนวโน้มของเศรษฐกิจหลักอื่นๆ ทั่วโลกแบบสิ้นเชิงเลยคำถามก็คือทำไมจีนถึงกล้าที่จะแตกต่างขนาดนี้ล่ะ แล้วการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ มันกำลังส่งสัญญาณอะไรในระยะยาวกันแน่ เราจะมาสำรวจความหมายที่มันซ่อนอยู่เบื้องหลังกลยุทธ์ของจีนในส่วนสุดท้ายนี้กันครับ ก่อนอื่นเลยต้องไม่ลืมนะครับว่าจีนคือผู้ถือครองเงินทุนสำรองระหว่างประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยมูลค่าที่แบบมหาศาลจริงคือกว่า 3.35 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเงินจำนวนนี้เนี่ยมันใหญ่พอๆกับ GDP ของประเทศอย่างเยอรมนีทั้งประเทศเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกการขยับตัวของเขามันส่งผลกระทบไปทั่วโลกแน่นอน เป้าหมายเชิงกลยุทธ์ที่อยู่เบื้องหลัง การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เลยชัดเจนมากครับ นั่นก็คือ 1. กระจายความเสี่ยงออกจากสกุลเงินดอลลาร์ 2. เพิ่มความมั่นคงให้กับสินทรัพย์สำรองของตัวเอง และ 3. คือสร้างเกราะป้องกันตัวเองจากความผันผวนและความเสี่ยงต่างๆ จากภายนอกนั่นเอง ซึ่งบรรดาผู้เชี่ยวชาญก็เชื่อนะครับว่าแนวโน้มแบบนี้จะยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆครับ คือจีนน่าจะเดินหน้าซื้อทองคำอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าถ้าไปดูสัดส่วนทองคำในเงินทุนสำรองของจีนแล้วเนี่ยก็ยังถือว่าค่อนข้างต่ำนะครับเมื่อเทียบกับประเทศเศรษฐกิจหลักอื่นๆ และทั้งหมดที่ว่ามานี่นะครับก็นำมาสู่คำถามสำคัญที่ทิ้งท้ายไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อ ว่าการเคลื่อนไหวของจีนในครั้งนี้ เป็นแค่การปรับสมดุลพอร์ตการลงทุนแบบธรรมดาธรรมดา หรือว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการสร้างป้อมปราการทางการเงินแห่งใหม่ เพื่อท้าทายระบบการเงินโลกที่เคยมีเงินดอลลาร์สหรัฐเป็นศูนย์กลางมาโดยตลอด เรื่องนี้อนาคตเท่านั้นที่จะให้คำตอบกับเราได้ครับ